ประเด็นเชลยศึกเนี่ยผมขออนุญาตแยกเป็นสองประเด็น ประเด็นแรกเนี่ยคือ การจับเชลยศึกครั้งนี้ได้เนี่ยเป็นการจับเชลยศึกแบบการปฏิบัติการทางทหารโดยแท้นะครับไม่ได้เป็นอย่างที่ฝ่ายเขมรได้บอกว่าเราขอจับมืออันนั้นไม่จริงเลยนะครับเราปฏิบัติการทางทหารนะครับในในช่วงเช้ามืดนะเป็นการตอบโต้การปฏิบัติการของฝ่ายเขมรนะครับแล้วเราก็ลงไปในแนวคูเลต นะแล้วก็ไปพบเจอกับ เฉลยกลุ่มนี้ นะครับประมาณห้า เก้าคน แล้วเราก็ฟังภาษาเขมรออกเขาบอกเขายกมือขึ้นนะแล้วเขาก็พูดว่า ยอมแพ้แล้วยอมแพ้แล้ว นะเราก็เลยส่งภาษาเขมรกลับไปว่า ให้วางอาวุธแล้วเดินกลับเข้ามาทีละคน นะอันนี้คือเก้าคนแรกนะครับที่จับได้ในแนวคูเลตส่วนอีกเก้าคนนั้นก็คืออยู่บนฐานก็คือคูเลตเนี่ยมันล้อมฐานอยู่นะครับก็คือรวมสิบแปดคนนะครับเป็นการจับได้โดยการปะทะกันนะครับแล้วเราเข้าเคลียร์พื้นที่อันนี้ประเด็นที่หนึ่งก่อนนะครับว่าเรา เราไม่ได้เป็นอย่างที่เขมรโกหกชาวโลกนะส่วนประเด็นปัจจุบันตอนนี้ก็คือว่าเราจะส่งกลับเมื่อไหร่นะครับ การปฏิบัติของเราต่อเชลยศึกกลุ่มนี้เนี่ยเราปฏิบัติด้วยแนวหลักสากลนะครับไม่มีการทำร้ายร่างกายไม่มีการขู่บังคับนะครับหรือเขาเรียกว่ารีดเอาความลับเนี่ยไม่มีเลยนะครับเราทำตามหลักสากลโดยแท้นะครับส่วนการส่งกลับนั้นจะส่งกลับเมื่อนะครับเมื่อการปะทะสิ้นสุดลงนะอันนี้คือตามหลักเลยนะครับเราจับไว้ดูแลอย่างดีนะครับการรักษาพยาบาลนะครับอาหารเครื่องนุ่งห่มตามหลักสากลแล้วก็จะส่งกลับเมื่อ การปะทะได้สิ้นสุดลงแล้วอันนี้คือในเรื่องของเชลยศึกนะครับในทางกลับกันครับผมเนี่ยจะต้อง ตำหนิกลับไปทางฝ่ายเขมร นะครับที่ ฝ่ายเขมรเองเนี่ยเป็นคนด้อยค่าศพของทหารเขมรเอง นั่นก็คือเขาบอกว่าศพเหล่านั้นเนี่ยไม่ใช่ของทหารเขมร ซึ่งเป็นการปฏิบัติของเขมรที่ไร้เกียรติไร้ศักดิ์ศรีนะครับที่ไม่ปฏิบัติต่อคนของตัวเองแทนที่เขาเนี่ยจะ เชิดชู บุคคลเหล่านี้ว่ารบเพื่อประเทศชาติแต่กลับด้อยค่าว่าไม่ใช่คนของตัวเอง ผมถือว่าการปฏิบัติอันนี้เนี่ยมันไร้เกียรติไร้ศักดิ์ศรีของของผู้นำทางเขมรนะครับ คุณไม่รู้สึกเหรอว่า ภรรยาของเขานะครับหรือลูกเขาเนี่ยจะรู้สึกอย่างไร แทนที่จะได้รับการยกย่องกลับกลายเป็นว่าบอกว่าไม่ใช่คนเขมรนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยปัจจุบันเนี่ยมันเริ่มมีสิ่งบอกเหตุเกิดขึ้นหลายอย่างนะครับอย่างแรกเลยก็คือ ที่อยากจะยกตัวอย่างนะครับ มีการเรียกร้องหา สามีของเขาอ่ะ ในกลุ่มประเทศเขมรเองว่าเฮ้ยหายไปไหนในเมื่อตายแค่สิบกว่าคนเนี่ยอ้าวแล้วทำไมยังไม่กลับบ้านอีกติดต่อก็ไม่ได้นี่ประเด็นที่หนึ่งนะครับส่วนประเด็นที่สองเนี่ย เราเริ่มได้กลิ่นศพ ของผู้เสียชีวิต ในพื้นที่ทำการปะทะ
ครับ
นะครับโดยเฉพาะภูมะเขือ นะด้านล่างเนี่ยโอ้โหแบบนั้นแสดงว่าการปฏิบัติต่อทหารของผู้นำเขมรที่ทำต่อทหารในกองทัพเนี่ยเป็นการปฏิบัติที่แย่มากแทนที่จะเข้ามาเก็บเคลียร์ทุกอย่างนะครับแล้วก็ปฏิบัติอย่างถูกต้องส่งกลับไปแล้วก็ยกย่องเชิดชู แต่กลับกันเนี่ยกลับมาดูฝ่ายไทย นะเราปฏิบัติต่อทหารของเราเนี่ยสมเกียรตินะครับสมศักดิ์ศรีดูแลนะสำหรับคนที่เสียชีวิตนะครับดูแลอย่างดีคนที่ได้รับบาดเจ็บเราดูแลอย่างดีนั่นคือการปฏิบัติที่ ผู้นำมีต่อลูกน้องของตัวเองครับ
อืม ย้อนกลับไปเรื่องเชลยศึกนิดหนึ่งอะท่านว่า เรากังวลไหมว่าทางฝ่ายของเขมรเองเนี่ย เขาบางทีเขาชอบมีการปล่อย Fake News ออกมา อาจจะมากล่าวหาว่าเรามีการไปทำร้าย มีการทารุณอะไรต่าง ๆ เนี่ย คือเล่ห์เหลี่ยมเขาจะเป็นแบบนี้ไหม หรือว่ายังไง เรามีแผนในการรองรับยังไงเรื่องหลักถงหลักฐาน
อันนี้ต้องขอขอบคุณ ฝ่ายสื่อมวลชนนะครับ ในการตั้งคำถามของพวกท่านเหมือนเหมือนน้องถามพี่เมื่อสักครู่นี้เนี่ย มันก็ทำให้เราได้มีแง่มุมในการที่จะเตรียมการนะครับเผื่อในอนาคตว่ากลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยเมื่อกลับเข้าไปแล้วเนี่ยจะมีข่าว fake news ออกมาอีกเพื่อกล่าวหาใส่ร้ายประเทศไทย
ครับ
นะครับอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องๆด้วยนะครับก็ตรงส่วนนี้ผมยืนยันครับว่า เราได้เตรียมการไว้เรียบร้อยแล้วนะแล้วก็ ปฏิบัติต่อเขาด้วยหลักสากล ยืนยันนะครับว่าไม่มีการเค้นความลับไม่มีบังคับว่าต้องทำแบบนั้นแบบนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้น มันเกิดขึ้นด้วยความสมัครใจ ของเฉลยศึกเองครับ
สองคนที่นำส่งไปเรามีการพิจารณาอย่างไรบ้างครับที่การที่จะส่งไปที่กัมพูชา
สำหรับสองคนที่นำส่งไปเนี่ย คนหนึ่งก็คือมีสภาพทางทางจิต เราพิจารณาแล้วว่าเขาอาจจะต้องได้รับการพูดคุยดูแลทางสภาพจิตใจจากครอบครัว นะจากครอบครัวความหมายคือความอบอุ่นของครอบครัวนั้นเนี่ยมันจะช่วยเยียวยาสิ่งนี้ได้
ครับ
นั่นหมายความว่าเราไม่สามารถจะให้การรักษาพยาบาลเขาได้เพราะว่าเราพิจารณาแล้วว่าต้องให้เขาเจอครอบครัวได้พูดคุย
ครับ
นะครับอันนี้เราเราส่งกลับไปนะครับส่วนที่สองคือการได้รับการบาดเจ็บในส่วนนั้นอีกคนนึงเนี่ยนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเราส่งกลับเพราะเพราะเหตุผลใดแต่ผมมั่นใจว่าเราส่งกลับไปเพราะเราพิจารณาแล้วว่าควรที่จะให้เขาเนี่ยได้กลับไปสู่มาตุภูมิของเขา
อืม
อืม เอ่อ ส่วนเมื่อวานนี้เห็นทางกระทรวงการต่างประเทศบอกว่า การที่เราจะส่งทหารกลับไปได้เนี่ย เราต้องมั่นใจแล้วว่าเขาจะไม่กลับมาทำร้ายเราอีก หรือให้ร้ายเราอีก ในส่วนนี้แล้วมันจะมีมาตรการยังไงครับท่าน ในที่เราจะมั่นใจได้ว่าเขาจะไม่กลับมาทำร้ายหรือให้ร้ายเราอีกแน่ ๆ อะไรอย่างเงี้ย
ครับนั่นหมายความว่าเราได้เตรียมการนะครับหลักฐานต่างๆเนี่ยเรียบร้อยแล้ว
อา
นะครับ
ครับ ๆ
อืม
โอเคครับ
ในส่วน ในส่วนของกองทัพณณณตอนนี้อะครับผมเรามีความกังวลใจตรงไหนไหมเรื่องของอ่าอย่างหลายๆส่วนที่มันก็ยังตรึงกำลังตามแนวชายแดน
เชิญครับ อ่าอ่าอ่า ในการปฏิบัติการของกองทัพเนี่ย เราได้มีการ ประเมินสถานการณ์ตลอดทุกวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับถามว่าถ้าเราประมาณสถานการณ์ตอนนี้ เราประมาณสถานการณ์ว่าเขาน่าจะมีการปฏิบัติอะไรกลับมาอีกเนี่ยนะครับ
อืม
สถานที่ที่เขาน่าจะกลับมาเนี่ย
ครับ
มันก็อาจจะมีบางบางพื้นที่นะครับที่คาดว่าเขาอาจจะมี การปฏิบัติการเพื่อเอาคืนนะครับเพื่อเอาคืนก็ขอให้ความยืนยันกับประชาชนนะครับว่า
อืม
ขอให้มั่นใจว่าเราได้เตรียมการทุกอย่าง เพียงพอแล้วก็พร้อมที่จะปฏิบัติการโต้ตอบครับ
อือฮึ
ครับ
การนำ อ่า ทูตวันนี้ที่เดินทางไปรวมไปถึงสื่อมวลชนไปอย่างเงี้ยครับ ในท่าทีใน ณ ตรงนี้ครับ เรามีความย้ำชัดเจนว่าไทยเราไม่ได้เป็นฝ่ายเริ่มก่อนแน่นอนถูกต้องไหม
ครับก็ขอยืนยันอย่างชัดเจนว่า เหตุการณ์ที่ผ่านมาทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันนี้
ครับ
เขมรเป็นฝ่ายเริ่มก่อนตลอด
อืม
คำว่าเริ่มก่อนไม่ได้หมายว่าชิงความได้เปรียบนะ
ครับ
เริ่มก่อนคือโกหกก่อน เริ่มก่อนคือผิดสัญญาก่อนนะครับเริ่มก่อนคือยั่วยุก่อน
อืม
นะจนตามมาถึงสถานการณ์ในปัจจุบัน
ครับ
นะครับแล้วก็การนำทูตทหารขึ้นไปของเขมรเมื่อเมื่อวันก่อนเนี่ย
ครับ
สถานที่ตรงนั้นเนี่ยเป็นสถานที่ที่ไม่ปลอดภัยเพราะมันยังมีการยิงกันอยู่
อืม
ครับ
นะครับมันยืนยันอย่างชัดเจนว่าทำไมเขาถึงกล้าที่จะ
พาขึ้นไป
เอาทูตขึ้นไป
ครับ
ก็เพราะว่าเขาเป็นคนที่จะเริ่มยิงก่อน
อืม
ตลอดเขาถึงรู้ว่าตรงนี้เนี่ยปลอดภัยเพราะเขาไม่ยิง
ครับ
ครับ
ในนี้ประเด็นที่หนึ่งนะครับประเด็นที่สองคือการนำผู้สื่อข่าวทูตผู้ช่วยทูตทหาร ของไทยไปในวันนี้เนี่ย
ครับ
ก็เห็นอย่างชัดเจนนะครับว่า เรา การนำเสนอของข้อมูลข่าวสารที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นโดยธรรมชาตินะครับการสูญเสียของฝ่ายไทยที่เกิดขึ้นจากการกระทำของฝ่ายเขมรเนี่ยเรายืนยันอย่างชัดเจนแล้วก็มาโดยประชาชนเข้ามาเอง
ครับ
ครับ
เขาพูดกับชาวโลกเองนะครับวันนี้ผมเมื่อสักครู่นี้อยู่อยู่ในรายการผมยังเห็นว่า ลุ้นอยู่ว่าน้องผู้หญิงที่ที่ออกมาพูดอ่ะ เขาจะพูดอะไร
อืม
แต่ทันทีที่น้องพูดด้วยภาษาอังกฤษเลยเนี่ย
ครับ
มันเป็นความอัดอั้นในใจเขาที่ต้องการจะบอกชาวโลก
อืม
อืม
สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราไม่ได้จัดตั้งไม่ได้เซตขึ้น
ครับ
มาโดยธรรมชาตินะประชาชนที่เข้ามาเนี่ยเขาสูญเสียจริง
อืม
อืม
ลูกเขาสามีเขาเสียชีวิตนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย
ครับ
เขมรได้สร้างอาชญากรรมสงครามทำร้ายประชาชนผู้บริสุทธิ์ นะผมไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไทยหรือหรือหรือใครเนี่ยมันไม่ควรเกิดขึ้นในภาพการปฏิบัติแบบนี้ครับ
ครับ
ครับโอเคครับพี่เบิร์ดครับขอถามเรื่องของปราสาทตาควายบ้างเมื่อวานเนี่ยกองทัพมีการอ่าเปิดเส้นเขตแดนมาครับระหว่างโอเคกองทัพกัมพูชาอยู่ตรงนี้กองทัพไทยอยู่ตรงนี้เบื้องต้นเองเนี่ยเส้นตรงนี้ฮะไทยจะได้เปรียบเสียเปรียบมากกว่ากันตรงไหนยังไงบ้างฮะ
ผมในเรื่องภาษาตาควายเนี่ยนะครับจริงๆผมคิดว่าผมได้เห็นการแถลงข่าวของโฆษกกองทัพบกไปแล้วนะครับผมผมขอไม่ไปแตะตรงนั้นนะแต่ผมขอยืนยันตรงนี้นะครับว่า เราสามารถที่จะควบคุมพื้นที่นะทั้งหมด ได้ตามเส้นหลักสันปันน้ำ ในแผนที่มาตราส่วนหนึ่งต่อห้าหมื่น
ครับ
นะเพราะฉะนั้น ยืนยันได้ครับว่าสบายใจตรงที่ว่าเราเนี่ย ควบคุมพื้นที่ได้จริงๆนะไอ้ส่วนปราสาทตาควายที่เฮ้ยอยู่ไม่อยู่ใครได้ไม่ได้เนี่ยผมยืนยันว่าเราควบคุมพื้นที่ได้ครับ
สารแนนิวส์
เรื่องของชาวบ้านคืองานของเรา